ว่ากระแสไวรัลที่นายตำรวจที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยหน้าคล้ายพ่อใหญ่หม่ำ
ค่ะ
ค่ะคุณ
ต้องบอกว่าโอ้โหเหมือนเลยกับแก่จริงๆนะคะล่าสุดพี่แจ็คเกอรีนเนี่ยเอารูปไปเทียบพิสูจน์มาแล้วเห็นกับตาเนื้อค่ะ
เออ
พี่หม่ำเห็นป๊าบตกกระใจค่ะนี่มันฝาแฝดเราหรือเปล่านะคะ
พลัดพรากกันมาหรือเปล่า
แล้วไม่ใช่แค่พี่หม่ำนะคะน้องรักอย่างพี่โหน่ง ชะชะช่าค่ะยังทักผิดทักถูกด้วยไม่เชื่อไปดูช็อตนี้กันเลยค่ะ
คุณประดิษฐ์ปะเนี่ย
ไม่ใช่ผมหม่ำครับประดิษฐ์เป็นตำรวจอันนั้นเขาเป็นหมวด
พี่โหน่ง
คุณหม่ำผมเพิ่งเจอข้างบน
ไม่ใช่อันนี้คุณหม่ำก็ถูกแล้วนี่คุณหม่ำครับ
มาจากบุรีรัมย์ปะเนี่ย
มันไม่ใช่ก็มาจากยโสครับ
คุณหม่ำเหรอเนี่ย
หม่ำครับผม
เลยมากวนก่อนพี่โหน่ง
อันนั้นเขาอยู่หนองสองห้องอันนั้นเป็นตำรวจ
โอ้โฮ
ชื่อ คือประดิษฐ์นี่ชื่อของนายตำรวจท่านนี้แหละค่ะคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมดูเทียบหน้าจอ
แล้วคนไหนตาหม่ำล่ะพี่แจ๊ค
โอ้ซ้ายขวาเหมือนกันเลยค่ะใครเห็นก็ว่าใช่นะคะพี่โหน่งยังทักผิดทักถูกค่ะพี่หม่ำก็ยืนยันแบบนี้เลยนะคะบอกว่าเอาจริงพ่อพี่เสียไปแล้วนะแต่
เออ
ค่ะ
เท่าที่รู้พ่อพี่หม่ำไม่มีลูกซุกลูกซ่อนที่ไหนแน่นอนค่ะเห็นหน้ารองหม่ำไปแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆคุณตำรวจคุณประดิษฐ์เนี่ยยศรองสารวัตรนะ
เออ อืม
เห็นแล้วก็ขำแล้วพี่หม่ำก็บอกแบบนี้นะคะว่ารองหม่ำคนเนี้ยโง่เฮงดีนะ
อืม
อนาคตได้เป็นเจ้าคนนายคนได้เป็นใหญ่เป็น
อันแน่
เออ
โตแน่นอนที่สำคัญคนหน้าตาแบบนี้เป็นคนดี
เออ
รักลูกรักเมีย
ค่ะ
เชียงรายไม่ไปวะซ่าน
เอ อแต่อาจไปบุรีรัมย์หรือเปล่า
อันนี้แซวนี่แซว
คือหลายคนนะเอาจริง
เออ
ค่ะ
มีคอมเมนต์บอกว่าหรือจริงๆแล้วที่เชียงรายอ่ะพี่หม่ำอาจจะไม่ได้ไปนะแต่คุณตำรวจท่านนี้ไปหรือเปล่า
ค่ะ
อ้าวงานเข้าแล้วเชอรี่เอา
ไม่มี
นาคล้าย
ล่ะ
และที่สำคัญนะคะพี่หม่ำกับพี่โหน่งพูดเลยนะคะเตรียมบทให้ท่านรองเรียบร้อยแล้วค่ะ
นาคล้ายเขาแซว ค่ะ อันแน่
ค่ะ
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งพี่หม่ำแกแบบหนักใจกุมขมับเลย
ว่า
มันจะเป็นเรื่องอะไรไปฟังหน่อยค่ะ
มาแน่นอนฮะถ้าพี่พศไม่เอาไปก่อนถ้าพี่พศไม่เอาไปก่อน
มา ว่าพ้นไปก่อนแล้ว
<laughs> พี่พศไหวมาก
เอาล่ะสรุป
กลัวพี่พศปาด
เออ
กลัวแม่พดนะคะ แต่ว่าใดๆคุณผู้ชมดูภาพหน้าจอนะคะเจอพี่หม่ำก็ต้องถามถึงวันสงกรานต์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมดูสิภาพครอบครัวมันชื่นมื่นมากโอ้ยแล้วดิ
หลานสาวเขาสวยนะดูสิ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ยืนเรียบร้อยน่ารักแล้วสวยน่าดูมากจริงๆนะคะนอกจากจะได้อยู่ครอบครัวลูกหลานล้อมหน้าล้อมตากันสมกับเป็นวันแห่งครอบครัวแล้วนะคะพี่หม่ำยังถือโอกาสวันหยุดยาวค่ะไปเที่ยวต่างประเทศน้ำจ้า
เออ ค่ะ เออ
ไปกับใครล่ะคะรักเดียวใจเดียวภรรยาพี่มดเนี่ยแหละค่ะ
ก็ต้องพี่มดคนเดียว
แกบอกเลยปีนี้แกแบบเที่ยวฉ่ำมากนะคะเพราะมันถึงวัยอายต้องเที่ยวแล้วต้องพักผ่อนแล้วนะคะส่วนนี้ก็คือไม่ได้ประกาศตามหาใครนะ
เออทำงานมาเยอะ
ค่ะ
คะถือเทียบกันแกก็ยืนแกก็งงอยู่นั่งงงอยู่
เออ
ถึงเวลา
เออ
ทำไมหน้าเหมือนจัง
ใช้เงินแล้ว
ค่
โอ
นะทำงาน้มาเหนื่อยเหลือเกินพี่แจ็
ะ
ค่ะ
คลองคิดเล่นๆสิถ้าเป็นหอแต๋วแตกภาคนี้ชื่ออะไร
ค่ะ อ่ะนะ
หอแต๋วแตกแหกบุรีรัมย์เหรอหรืออะไร
อุ้ย ได้นะแต่ว่าจริงๆพี่หม่ำแกเตรียมบทไว้แล้วนะปุ๊บปั๊บมีไอเดียปิ๊งขึ้นมา
อ๋อ
เอาแหละรอ
เลยแต่ว่า
เออ
ดูแล้วกันว่าตาหม่ำกับพี่พศใครจะมาก่อนกัน
ใช่